สวัสดีครับทุกคน อ้าวพี่กัสมา วันนี้พ่อ มาเอามะพร้าวนะครับ ทุกคน นี่พาพี่กัสมาด้วยนะครับ มาดูกันว่ามะพร้าวเป็นยังไงบ้าง นี่พอตัดลงมาแล้วไหนพี่กัสอยู่ไหน เอ้ย มาดูนี่นะครับ ทุกคน มะพร้าวมันไม่ได้สูงมากนะครับ ดู นี่พอเดินมาจับได้เลยพี่กัสจับแบบนี้ เดี๋ยวพี่กัสเปรียบเทียบให้เพื่อนดูซิว่าต้นมะพร้าวมันสูงขนาดไหน
ไม่เอาอะไม่อยากจับ
ไม่อยากจับ ไปเดี๋ยวพ่อพาพี่กัสไปดูรังผึ้งนะครับ ทุกคน ตอนนี้พ่อเจอรังผึ้งด้วย
มาหาไม่ต้องถ่ายรังผึ้งนะ
ฮะ
ไม่ต้องถ่ายรังผึ้งนะ
ไม่ต้องถ่ายรังผึ้ง มา ดูใกล้ๆกันเลยทุกคน นี่คือสวนมะพร้าวของย่ามวยนะครับ นี่พ่อมาซื้อมะพร้าวไปขายนะครับ ต้นไหนล่ะ จำไม่ได้เหรอพี่กัส โอ้ยนี่ต้นนี้ต้นนี้
ไหน ไหน
รังผึ้งรังผึ้ง
ไหนรังผึ้ง
เดินไหม
ไหนรังผึ้ง
นี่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  นี่นี่ตรงนี้ ดูต้นมะพร้าวเตี้ยมากครับทุกคน ทีนี้พ่อมาตัดเอาตัดเอาเลยไม่ต้องปีนเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปกัด ตรงนี้ตรงนี้ไปกัดตามมาแล้วนี่เห็นละ เดินขึ้นมา
น้ำ
น้ำ <laughs> เจอกับดักหนาม อะไรนะ
หนาว
ต้องอุ้มด้วยเหรอ โอ้โหขึ้นหลังได้ไหม
หนาวคนเดียวเลย
เอาขึ้นหลังขึ้นหลัง เอาให้ขึ้นหลัง
เนี่ยไอ้พวกหนามสีนั่นเนี่ยพ่อ เดี๋ยวพ่อ
เอาต้องขึ้นหลังเลยนะครับทุกคนมา เจอน้ำต้องอุ้มลูกเลยเนี่ย ต้องเอาลูกขึ้นหลังไป อะไรวะเนี่ย
มาจากที่พี่หนานะ
อารมณ์คนนี้ไม่มี
รองเท้า
เอารองเท้าหลุดอีกอ่ะ คนต้นที่มีรังผึ้งมาดูกัน นี่ไง
ไหน
นี่ไงพี่กัส
นี่เหรอ นี่เหรอ
ไม่ใช่นั่นเป็นรังคนนี่เดินมาใกล้ๆนี่ไม่ต่อยหรอกผึ้งเล็ก
เล็กเหรอ
ยังไง
ล้างไง
ยัง ไงทุกคน พอเกือบแล้วเพราะว่าจะมาเอามะพร้าวไอ้นี้เลยนะ มองขึ้นไปเอ้า เจอรังผึ้งเฉยเลยนี่ ทุกคนอยู่ตรงนี้
ไหนรังผึ้ง
นี่พี่กัสมาดูใกล้ๆสิ นั่นไง
ปลอมตัวเป็นผึ้งอีกนะ
นี่ไงเห็นไหม มีน้ำหวานด้วยอ่ะ นี่
ปลอมตัวเป็นผึ้งเลยนะ
ผึ้งดำเลยอ่ะขบึงขึงเลยอ่ะ
ปลอมตัวเป็น เจ้ามะพร้าวลูกเล็กเลยนะ
ใช่ปลอมตัวเป็นลูกมะพร้าว
อ้าว
อะไรอีก
แล้วมันเจ็บต่อเนื่องอ่ะ
เก็บต่อเนื่อง มาขึ้นหลัง
บ้าพี่ก็ใส่ว่ามันเจ็บทันทีอ่ะ
ยีหญ้าติดอยู่ตรงนี้ไง โอเคออกแล้วอ่ะ เสร็จภารกิจแล้ว เสร็จภารกิจตามหารังผึ้ง โอเคไปดูพาเพื่อนไปดูมะพร้าวหน่อยสิไป มา
มะพร้าวก็นั่นไง
พาไปดูซิว่าพี่กัสหยิบถึงหรือเปล่าโอ้ ตัวนู้นทุกคน
ถุงใช่ใช่
ลูกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่ำเลยอ่ะ
ถุงใช่ใช่
ได้
ชาชาชา
ใช่ใช่ใช่ ไหนมะพร้าว
มะพร้าวอะไร
มาดูจะบอกวิธีเลือกมะพร้าวอ่อนมาดูว่าแบบไหนมะพร้าวถึงจะอ่อนอร่อยไหม พาเพื่อนๆมาดูซิ เดินไหม มันไม่มีหนามหรอก ปกติพี่กัดมาก็จะไม่ลงรถนะครับจะอยู่บนรถแต่วันนี้พ่อบังคับให้ลงมา เพื่อจะมาดูรังผึ้ง เพื่อจะพาเพื่อนๆมาดูรังผึ้งโดยเฉพาะเลย
พี่ก็ไม่ยอม
ไม่ยอมอะไร
พี่ก็ไม่ยอมลงรถ
<laughs> ก็ไม่ยอมลงรถมา มะพร้าวตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่ เรียบร้อย มีแต่ลูกสวยๆเอาไปแค่นี้ก็พอแล้ววันนี้
น้ำ
มาช่วยยกมะพร้าวขึ้นรถหน่อยเร็ว
ดูดิมันน้ำไปเลย
โอ้ยเดินข้ามมาเลย
นี่ฝูงป่าน้ำ
หนามมายาลาบทุกคนนี่ อันนี้หนามจริงๆนะครับนี่ เกี่ยวเราได้นะเกี่ยวขา นี่ก็กลัวเหลือเกินนะพี่กัดเนี่ยมา ต้องอุ้มอ่ะคิดดูเถอะ ตัวเป็นวัวเป็นควายเลยยังต้องอุ้มอีก เอายกมะพร้าวขึ้นรถ
ถ้าพี่ก็เกิดเป็นควายอ่ะพ่อจะอุ้มได้ไหม
หื
ถ้าพี่ก็เกิดเป็นควายอ่ะพ่อจะอุ้มได้ไหม
อุ้มควายไม่ไหวหรอกนะควายตัวใหญ่เกิน เอายกอันไหน เอาเนี่ยแสงนี้ถือได้ไหมถือไหมยกโชว์เพื่อนหน่อยดิ
เนี่ย
เอออ่ะยกดิ
ถ้า ไหนเราอยากให้เป็น มะพร้าวอ่อนแล้วต้องกระทืบมันเลย
โอเคอ่ะ เอายกกันนะยกโชว์เพื่อนหน่อยยกขึ้นหรือเปล่า อย่าไปกระทืบมันมันจะล้ม 1 2 3
เอามาเถอะมันเสียเวลา เอ๊ะอ้ามด
<laughs>
เห็นมดแล้วกลัวเลย
โอเคไม่ไหวแล้วทุกคนไปสวัสดีเพื่อนกัน ครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับทุกคน โอ้โห